แจ่วขมอำลำดีขนาดนะครับ อืม เห็นคือเป็นผ้าเห็นเบิ่งเป็นจังได ใส่แบบแนวนี้ พันเข้าไปบัดนี้ครับ นี่ ใส่น้อซอส นี่ สดเอาบัดนี้ เดี๋ยวตื่มผักก่อนจักน้อยหนึ่งเอาใส่ลงไป โคนให้เข้ากันบัดนี้โอ้โหไก่ขันแต่เช้าเลยครับพี่น้องมื้อนี้มามากินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ตื่นตั้งแต่เช้าเลยพูดนะ ยังบ่ทันแจ้งปานใดอยู่ก่อนไปเหตุการณ์เหตุงานครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับสร้างอ่อนมาอีกแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าในจักน้อยหนึงนะครับบ่เช้าในจักน้อยนึงเช้าแห้งพุ่นละมากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นเมนูนะครับแซ่บๆเลยครับก่อนไปเหตุงานเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับซอยจุจักบาทแน่ครับพี่น้องเป็นคลิปแรกนะครับพี่น้องนะครับที่ผมเฮ็ดลงแนวนี้นะครับเป็นคลิปแรกแต่ว่า ลาบดิบ หรือว่าโซกเล็กโอ้ยน้ำลายไหลหรือว่าก้อยนะครับก็เฮ็ดลงดูและล่ะนะครับเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับผู้บ่กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อมามาบาดนี้ครับสำหรับผู้กินมาแซ่บๆนำกันครับ ขออนุญาตลงมือเลยนะครับได้เนื้อนะครับได้ตับ ได้ตับได้ขี้ริ้วมามาลองเบิ่งนะครับพี่น้อง คลิปแรก ในการเฮ็ดอันนี้ นี่ครับพี่น้อง ตับเน้นๆเลยคำแรกโอ้โอ้โอ้เฮียเฮีย นี่คุยกับ แจ่วขุ่นๆเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม เขาท่าตัวพี่น้อง อืม กินข้าวก่อนไปให้งานครับ เติมพลัง อาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะใส่ชุดเราก็ไปได้บัดครับ ได้หมากมาละมานำกันเลยครับ เอาใส่เนี่ยเนี่ย สดเอาบัดนี้ครับ อืมพูดอ่ะ โอ้โหใหญ่จริงๆเลย แจ่วขมอำลำดีขนาดนะครับ อืม เห็นคือเป็นผ้าเห็นเบิ่งเป็นจังได ใส่แบบแนวนี้ พันเข้าไปบัดนี้ครับ นี่ ใส่น้อซอส นี่ สดเอาบัดนี้ ขมเข้ากันครับ เอาตอนที่แบบ ใหญ่ๆเนี่ย <coughs> เปิดคำเขาเข้าไปบัดนี้ครับ โอ้ย มันเมิน อืม มาละตาม หอม บ่ได้แก่ข้าวเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าสิไปเฮ็ดงาน ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วล่ะ ว่าแต่เฮ็ดแจ่ว ขมๆใส่บ่มีข้าวทั้งสิ้น อืม จนขี้ริ้วอย่างเดียว อืม ตะเวนกำลังขึ้น นี่แหละกินแบบ ซอยจุมันต้องบรรยากาศแนวนี้ครับพี่น้อง เอาเนื้อลงไปน้ำแนวเนี่ย หวานจ่วยๆครับพี่น้อง เกลือ พันลมอมเลยบัดนี้ เอา ส่วนแจ่วเข้าไปบัดนี้ครับ แจ่วขุนได้ได้การขนาดครับ นั่นน่ะแก จนเป็นไหนล่ะ <coughs> ใส่กันแนวนี้ครับ นี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนุ่ม ตัวหนึ่งกรอบใส่กันมานะ ได้สองอรรถรส เพิ่มด้วยความหวาน จนหอมมันเนาะ ห่อเนื้อมัน ตับได้มาบ่หลายปานใด เอา นะครับจำนี่ละพอดีแซ่บ กินอิ่มหลายยังมื้อเช้าไปงานเดี๋ยวมันสิอยากนอน หนังท้องตึงหนังตาหย่อนเพิ่นมาเลยนะครับ ขมลำๆนี่ครับ ขี้หอมตัวเนี้ย <coughs> มานั่งอยู่ข้างบ้าน บ่ฮู้ว่าสิได้ภาพชัดส่ำใด นะครับพี่น้องมันบ่ทันแจ้งปานใดแหม ใส่ไฟส่องซอยเอา กึบๆดีขนาด ตัวนี้ก็แบบเนื้อสดๆมันจะบ่หยาบเด้ผมว่า เนื้อก็หั่นมาตอนใหญ่เติบอยู่เด้พุ่นนะ ตอนใหญ่ตอนน้อยผสมกันไป อืม อู้ แซ่บคักครับพี่น้องมื้อนี้ เติมพลังก่อนไปเฮ็ดงาน แจ่วก็เฮ็ดมาแบบพอดีครับ <coughs> อืมคำสุดท้ายครับพี่น้อง อืม เปิดคำเขาหน้าเนี่ย คุยเอาบัดเนี่ย เจียวก็จะมันเฮ็ดมาพอดีครับพอดีเนี่ยเอาคำสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ นี่แหละมันบอกว่าจะกินข้าวแซ่บ แซ่บตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้าย อ่ะนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนู ซอยจุนะครับซอยจุแบบแซ่บๆเลยนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มา มายามมื้อเช้านะครับพี่น้องมื้อนี้ ผมมากินก่อนไปเฮ็ดงานนะครับตื่นตั้งแต่ประมาณตีสี่กว่าๆตีสี่ครึ่งมั้งนะครับไปตลาดนะครับไปตลาดไปไปซื้อของนะครับเห็นมันงาม ก็เลยเอามาจัดเบิ่งกันเนาะนะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเห็นลงนะครับแล้วก็มาตั้งแต่เช้าๆมาแต่เด็กๆเลยนะครับพี่น้องยกแรงแห่งหมานเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องคือเก่านะครับเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อนะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าบ่สุภาพหรือว่า จะขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่บ่กินเนื้อนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพี่น้อง อ่าไปเตรียมตัวนะครับไปเฮ็ดงานอะไรได้แล้วในบัดนี้ครับพี่น้องนะครับอิ่มท้องแล้วนะครับไปเฮ็ดงานนะครับมีแห้งสู่งานแล้วสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ